ทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมาได้เริ่มลงงานก่อสร้างวางท่อเมนประปาและปรับปรุงพื้นผิวจราจรถนนเดชอุดมซอย สิบสี่ แล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการขุดเจาะถนนทิ้งไว้นานหลายเดือนทีเดียว สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่สัญจรไปมา แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุหลายรายค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนผ่านกลุ่มข่าวโคราชร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มข่าวของ เคซีทีวี เองนะคะ โดยได้รับร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของประชาชน ในชุมชนเดชอุดมพัฒนา อยู่ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา หลังจากที่ทางด้านเทศบาลเนี่ยได้ทำการขุดเจาะถนนคอนกรีต เพื่อเตรียมที่จะสร้างถนนใหม่ ภายในถนนเดชอุดมซอย สิบสี่ นานกว่า สาม เดือน ไร้วี่แววการดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็ปล่อยให้สภาพถนนเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นเลยล่ะค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระอย่างนี้เลย มีร่องรอยของการขุดเจาะทำให้ถนนไม่เสมอกัน เวลารถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ของชาวบ้านขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก รถขนาดเล็กบางคันตกหลุมประสบอุบัติเหตุก็มีค่ะ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวก็พบว่าสภาพถนนต้นซอยเนี่ยเป็นไปตามที่ได้รับการร้องเรียนนะคะ จึงได้สอบถามตัวแทนชาวบ้านก็คือพันเอกเสมอคงมา อดีตประธานชุมชนเดชอุดมพัฒนา กล่าวว่าตนเองได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในชุมชนหลายครั้งถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้สอบถามไปยังเทศบาลนครนครราชสีมา ได้รับคำตอบว่าสาเหตุที่ทำการขุดเจาะถนนทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อรองบประมาณวางท่อเมนน้ำประปา ก่อนที่จะทำก็ทำจะทำพร้อมกันทีเดียวนะคะ ซึ่งทางพันเอกเสมอได้แสดงความคิดเห็นว่าถ้ารองบในส่วนของการวางท่อเมนน้ำประปา เหตุใดจึงไม่รอทำพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ ทำไมจะต้องมีการขุดเจาะถนนทิ้งเอาไว้ ซึ่งก็รอนานกว่า สอง เดือนแล้ว จนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
เดือดร้อนครับมัน ไปลำบากมาลำบากแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อย ถนนแคบอยู่แล้วก็จึงทำให้แคบแล้วไปลำบากใช้รถใช้ถนนลำบากมากบ่น บ่นกันทั่วเลย ไม่ใช่เฉพาะชุมชนนี้ชุมชนเดียว ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาวันหนึ่งเป็นหลายพันคัน นะครับก็ บ่นกันหมด
แต่นี่เห็นโรงงานแล้ว กว่าจะลงงานก็หลายหลายเดือน
หลายเดือนครับหลายเดือนเดือดร้อนมาก ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่บ่นมันระบายออกกับประธานชุมชน บอกทำไมเขาไม่ทำทำไมเขาไม่ทำ เราก็ได้รับการชี้แจงจากทางเทศบาลว่า จะต้องรอทำพร้อมกันระหว่าง การทำถนนกับการ ทำท่อประปาเปลี่ยนท่อประปาใหม่ ก็ก็ ก็ก็ฟังได้ก็รอจำใจรอเดือดร้อนก็เดือดร้อน ทีนี้ก็มาเริ่มทำใหม่แล้วก็ เข้าใจว่างบประมาณอะไรต่างๆก็คงสัมพันธ์กันแล้วระหว่าง ระหว่างประปากับการทำถนน เขาจะทำไปพร้อมกัน
อย่างไรก็ตามนะคะ จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวค่ะ ก็พบว่าผู้รับจ้างเนี่ยได้มาลงงานแล้วนะคะ ด้วยการนำเครื่องจักรมาขุดเจาะถนน เตรียมวางท่อเมนน้ำประปาค่ะ ซึ่งถ้าหากดูป้ายประชาสัมพันธ์และป้ายรายละเอียดในโครงการที่ทางเทศบาลนำมาติดเอาไว้ ที่บริเวณไซต์งานก่อสร้าง จะพบข้อมูลว่าชื่อโครงการวางท่อเมนประปา ควบคู่กับการปรับปรุงผิวจราจร ถนนเดชอุดมซอย สิบสี่ วงเงินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ สามล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดร้อย บาท ราคากลาง สามล้านแปดแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบแปด สตางค์ เงินก่อสร้าง สามล้านแปดแสนสี่หมื่น บาท จะเริ่มก่อสร้างในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเสร็จ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ